มาฟังเสียงเครื่องยนต์ ฟอร์ดมาราธอนครับ เครื่อง 25 ดีเซลนะครับ เครื่องดังนิ่ม ดังเพราะครับผม เครื่องดีครับ น้ำไม่ดันนะครับผม ไม่มีพ้นนะครับ ไม่มีควันขาว เครื่องดีมาก คันนี้ก็สีสวยครับ ตัวถังไม่ผุ เดิมครับเดิม ระบบไฟใช้งานได้หมดนะครับ ป้ายทะเบียนยโสธร ล้อกระทะ ขอบ 14 ยางเยอะ 4 เส้นนะครับ คัสซีสวยเดิมๆ ระบบไฟออกหมดนะครับ ตัวนี้หักนะครับ ต้องไปซื้อใส่ใหม่ ส่วนกระบะ คำว่าผุก็จะมีอยู่นี้นะครับผม รอยต่อ เอาน็อตไปยึดได้นะครับ หรือเชื่อมได้ ส่วนตัวถังหัวเก๋งไม่มีผุนะครับผม คันนี้คัสซีสวย ไม่ผุ ภายใน ดูพวงมาลัยครับ ไม่ขาดไม่ร่อนนะครับ ส่วนเรือนไมล์ เข็มวัดรอบ ใช้งานไม่ได้ครับ เรือนไมล์ใช้งานได้ เกจวัดน้ำมัน ใช้งานไม่ได้นะครับ วัดความร้อนขึ้นปกติ ลมแรงดีครับ ส่วนคอมแอร์ก็ต้องไปเติมน้ำยาครับ เครื่องเล่นเพลงติดนะครับผม แต่ไม่ดัง ติดครับผม เสียงแต่ใช้งานได้ครับ ภายในไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่ บอดี้ไม่แตกนะครับ กระจกไม่แตกไม่ร้าว ตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ตัวรถ ก็ สีมีจืดบ้างนะครับมีจืด การใช้งาน ตากแดดตากฝน ส่วนตัวรถเดิมนะครับผม หาใช้งานคุ้มภาษี67เพิ่งขาดเดือนนะครับเล่มครบพร้อมโอน สนใจทักมาครับ